โอเคครับวันนี้เราก็จะมาทำมาม่ากันนะครับมาดูกันครับเราจะมาทำมาม่าเกาหลีคูณสองนะครับนี่โฟกัสแบบ นี่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ
นี่ใช่ยัง
ถ่ายแล้ว
นี่นะครับเราก็จะจุดไฟ นี่ เอามีดปิดละอ๋อติดแล้วมาม่าเผ็ดคูณสองเราไม่เอานี่ คูณสี่
นี่ทำไมถึงคูณสี่ครับ
สองบวกสองเท่ากับสี่คิดเลขเป็นหรือเปล่า
นี่
แกะมาม่าครับ ให้เพื่อนผมใส่ให้เพื่อนผมใส่นี่
อ่าครับครับ มามาดูใกล้ๆกันครับมาดูใกล้ๆกันเดี๋ยวใกล้มากนะครับ
Okay.
อ่ะ เราจะใส่ห่อที่หนึ่งนะครับ ใหญ่เหลือเกินไม่เป็นไรครับดูครับดู
ใส่ไปแล้วครับหนึ่งห่อ
หนึ่งห่อนะครับห่อที่สองตามมาครับ ห่อที่สองตามไป ประมาณนี้นะครับ
นะ
เอาละครับแล้วก็จะถึงขั้นตอนการปรุงมาม่านะครับเมื่อกี้เราก็ได้เปลี่ยนช่างกล้องใหม่นะครับนี่ครับมาดูใกล้ครับมาดูเส้น ดูเส้นนะครับ
โอ้ย
โฟกัสไหมครับโฟกัสไหมครับ นี่อ่าเส้นอืดหมดแล้วครับทิ้งไว้นานเกิน
ทิ้งไว้นานเกิน
นี่อร่อยเลยพอเนี้ย
จะได้ไม่เผ็ดอ่า
อ่า เราใส่จานนะครับมา อืม น่ากินมากครับ วันนี้เราจะมาแข่งกินกันนะครับ
อือ
Okay.
ใครแพ้ทำอะไร
อือฮะ
ใครแพ้ทำอะไร
ใครแพ้กินมะนาว
อ่าใครแพ้กินมะนาวทั้งเปลือกนะ
อ่า จะคนอะไรลูกครับ
อ่าได้ได้
งานลูกหนึ่งเลยนะอ่า
นี่ปรุงก่อน
อือ
ยังยัง
เอาเหรออุ้ยเผ็ดว่าเอายา
อ้าว นี่นะครับเราอยู่ขั้นตอนการปรุงนะครับมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับปรุงแล้วครับปรุงแล้วนะปรุงแล้วนะนี่ปรุงแล้วนะครับ โรยนะโรย
เฮ้ย
อ่าน่ากินไหมครับ
อืมน่ากินว่ะ
อันนี้ของมึงครับปรุงให้แล้ว
เฮ้ยแอบใส่อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่แซ่บ
อะไรอะไรไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่
เฮ้ย เอานะครับอยู่ในขั้นตอนการกินนะครับมามาเทน้ำก่อนเลยครับ
นี่ เดี๋ยวเราซิมน้ำก่อนนี่
เราไม่บอกแบรนด์นะครับ
ไม่บอกอุ้ยนี่
นี่ สปอนเซอร์จะเข้าเข้าได้นะ
นี่
ทำไมกูเป็นน้ำเปล่าข้างในแล้ว
อุ้ยเสียง
เทได้ไหม
เทน้ำได้แต่อย่าเทเรานะนี่
นี่คำคมประจำคลิป
นี่ นี่ครับนี่ลินน้ำ
นี่ครับ เรามาซิมเบิ้งนะ
อุ้ยเสียง
โอ้ยฟังเสียงครับมาฟังเสียงครับฟังเสียงครับ
โอ้ เสียงเสียง
เดี๋ยวหกจนได้กูว่า
โอ้เสียงโอ้สุดยอดเลยครับ
อืมมาฟังครับฟังฟัง
โอ้โห กิน
อืม
อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันแรงไปหน่อย
อ่าเรามาชิมกันนะครับเห็นเขาบอกว่ามันเผ็ดนักเผ็ดหนาผมไม่รู้จริงเปล่านะครับเราก็เตรียมน้ำโค้กไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ไม่เกินใจ
นี่นะครับโอ้ย
นี่ โอ้คำแรก
เอาดิ
สามสอง หืม หืม
คำแรกนะครับ
หืมคำแรก
เป็นไงครับ
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะครับจิ๊บจิ๊บครับคำแรก
ไม่เผ็ด เราเบเบกันแล้วครับกินมาม่ามาเลเซียทุกวันเลยผมอะ
เอานะครับนี่โฟกัสนะครับมาดูใกล้ นี่นะครับ อ่า
เอาเลยครับ
ชนไหมชนไหม
ฮะ
ชนไหมครับ
อ่าได้นึกว่าสปาเกตตี้นี่
อื ม
นี่ชนครับชน
มาครับชน นี่ เส้นมันนานแล้ว
อืม
เส้นเหนียวนุ่มมากครับโอ้ยอะไรเนี่ย
ไอ
โอ้ยไอตัวนี้อะไรเนี่ย
ไอรอด
ว่าแล้วว่ามันต้องขึ้น
ไอจุบหาย
สามคำครับเผ็ดชิบหายเลยครับ สามคำนะครับที่เขาบอกว่าเผ็ดคูณสองแต่ไม่รู้ว่าจะเผ็ดขนาดนี้ครับ
อืม
กินเป็นอูฐเลยนะครับ
กินเป็นอูด โอ๊ก
อืม
คิดว่ามาม่าเผ็ดไหมแต่ก็เด็ดไม่เท่าเราหรอกนี
อืม่คำคมอีกแล้ว
โอ้โห
ยอมกูเถอะ
ฮะ
ยอมกูเถอะ
มึงก็ยอมเพื่อ
เอางี้ป่ะ
ฮะ
มึงแข่งกินกูป่ะ
กินยังไง
ใครหมดก่อนชนะ
อะไรใครหมดเลย
มามา
เอาดิ
พร้อมยัง
โอ้เผ็ดไม่เผ็ดดูจากเหงื่อนะครับ
เอายัง
เอายัง
หนึ่ง
สอง
สอง
เอา
มันเผ็ดนะครับแต่มันอร่อย
เฮ้ยทำไมมันมีรสหม่าล่าวะ
กูไม่รู้ว่าของกูมีเหมือนกัน ยอมกูเหอะ
มึงอะยอมกูเหอะ จริงๆ
เพื่อทุกคนนะครับผมไม่ยอม
นี่ครับจะหมดแล้วครับ นี่
จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับนี่
จะมีคนโดนกินมะนาวครับวันนี้ มีอะไรแก้เผ็ดไหมครับ
โอ้ยเฮ้ย นี่ครับ
โอ้
แม่เอาของแก้เผ็ดมาให้นะครับ พอดีเลยครับนี่
รู้ใจชนะนะครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอ้ยหนาวอีก
แม่ซื้อขนมหวานมาให้ครับ นี่ครับ
หมูไส้
คำเดียวหมดเลย นี่ครับ อร่อยนะ ขนมไม่ได้อร่อยมากครับเป็นประมาณนี้ครับนี่ จบคลิปกันเลยนะครับ
อืมไม่ได้คนแพ้ครับกินมะนาวครับลูกนึง
ครึ่งลูกได้ไหม
ฮะ
ครึ่งลูกนะ
อ่ะถือว่าให้ครับครึ่งลูก
โอเคนะครับมามะนาวก็มะนาว
นี่ครับเอามะนาวมาให้แล้ว
มีเกลือไหม
ไม่มีเราด้วนสดครับหรือมาม่าตัดตัด
มะนาวครับมะนาวครับขอตัวช่วยได้ไหมเกลือ
เกลือกินน้ำเบิกนะ พูดพูดแล้วครับพูดแล้วครับคนดูโอ้โหเอาเลยครับ
มะนาวก็มะนาวนะครับนี่ครับมือก็ไม่ได้ล้างนะครับ มา อ่ะ เพื่อท่านผู้ชมครับ หมดเลย
นี่ นี่ โอ้โห เป็นไงครับรสชาติ
เปรี้ยว
นึกว่านึกว่ามะนาวหวานครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จบแล้วครับผม
มาใครชอบก็
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้ด้วยนะครับ
นี่
เผ็ดมากครับ อี พี นี้
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย